สวัสดีครับอันนั้นวันนี้อยู่กับรายการ Exam23 นะจ๊ะ นี่ตอนนี้นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะคือว่า ไอคลิปที่แล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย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 เฮ้ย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 ทำไมฝั่งมันไม่ reload เลยอ่ะ นะฮะผมก็ออกจากประตูห้องนี้มานะครับแล้วก็โกยของข้างในห้องมานะต้องขอโทษทีคลิปที่แล้วผมรีบจบไปหน่อยเพราะว่า เหมือนว่าพื้นที่ในเครื่องมันเตือนว่ามันเต็มแล้วนะฮะก็เลยต้องรีบมาตอนนี้เราก็ต้องไปช่วยคุณผู้หญิงของเรานะครับ นะฮะจาก Elite Spetsnaz พวกนี้นะฮะ ไปเพิ่มเลือดกันเนาะ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดให้เต็มโอเค เอาลูกซองมาก็ยังดีนะ ไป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  เฮ้ย ไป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  ลิงโก้แลงโก้แลงโก้ริงโก้นะฮะกัปตันริงโก้ชื่อเราเปิดประตู ช่วยเขาเราต้องช่วยเขาให้ได้ สาดไปดีแหมมีวันแค้นซะอย่าง เฮ้อยิงสุดยอดมากนะฮะ โอเค Put me down นะฮะเขาโดนจับตัวไปนะครับคุณผู้หญิงเราก็ต้องไปช่วยเขานะ มากับวันแค้นจะกลัวอะไรจ๊ะ ตัวเราไม่กี่นัดเท่านั้นแหละ วิ่งไปวิ่งไป มีเวลาไม่มากเลยนะฮะตอนนี้เราต้องวิ่ง เพียวๆนะฮะถือวันแค่วิ่งคิดดูมันหนักขนาดไหนโอเคบันทึกใหม่แม่งเลยนะฮะไม่รู้มันแหลกทำบ้าทำบออะไร ไปช่วยเขาก่อนนะฮะมา reload checkpoint แล้วก็โผล่มาตรงนี้นะครับผม ดีนะ เฮ้ยเอาผู้หญิงโอ้โหเกือบยิงโดนเราต้องตามไปช่วยเธอเปิดประตูสุดหมึกนี่แน่ คลิกขวาชาร์จนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ปืนหมุนอยู่ตลอดเวลาจะได้แบบพร้อมยิงนะฮะคลิกซ้ายคือจะยิงได้เลยไม่ต้องรอหมุนเฮ้ยเฮ้ยโดนดึงลงไปด้านล่างเฮ้ยอุ้ยโดนเตะอุ้ยอุ้ยจับไว้จับไว้เมาส์สามครับ บุมตายไปซะมึงโอ้ยตุดหมึก โอ้ยเหนื่อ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 ยฮะ อึ๊บอึ๊บ โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่นี่แน่ มีอะไรไหมแถวนี้ นี่แน่ กล่อง เดี๋ยว เปิดนี่ก่อน นี่ วีตรงไหนอีกจ๊ะ นี่แน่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 โอ้โหสุดหมึก อู้หูปั่นศพเลยให้ตายสิ ยิงทะลุศพกันเลยทีเดียวนะเมื่อกี้ ไอ้ปืนกลนั่นก็ตายไปแล้วเดี๋ยว ปึ๊บยิงย้อยไปลุงโอ้โหไม่ถึง ตาย reload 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 เอากระสุนมานี่กระสุนมากระสุนมา เยี่ยม โอ้โหถือวันแค่นวิ่งอ่ะมึงคิดดูว่ามันต้องแบบหนักขนาดไหนยังจะถือมาวิ่งอีกให้ตายสิ เฮ้ย help me เราได้เลย ไอ้มึงจะวิ่งเป็นวงกลมทำไมล่ะนั่น กด H เพิ่มเลือดก่อนนะฮะ ไอ้บ้านี่ มันวิ่งรอบวันแค้นผมเป็นวงกลมอ่ะให้ตายสิ ก็รู้อยู่ว่าปืนมันยิ่งหันยากๆนะฮะ หัวหมุนกันเลยทีเดียว One car ไอตัวนี้ฮะ ตัวเจ้าปัญหา เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนกด H เพิ่มเลือดครับ Reload เสร็จ ปิ๊งปัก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  เอานี้อะไรเนี่ย เก้าอี้เอามาทำบ้าอะไรเนี่ย reload ฮะเก็บกระสุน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  โอเคเรียบร้อย กดสวิตช์ไป ต้องตามไปช่วยผู้หญิง อยู่ไหน reload กันเอ้ยซ่อมของก่อนนะฮะ เกม save แล้วโอเคมาก เอ้าเดี๋ยวจะรีบนั่นไปไหนนี่ก่อน โอเคแล้วก็กด R เปิดหยิบกระสุน เปิดหยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋า ไหนลิงโก้มาช่วยแล้วครับโอ้โหถือวันแคนวิ่งอ่ะเหนื่อยมากแล้วเนี่ย แต่ก็ยังคงวิ่งต่อไป ไอ้ยาเห็นตัวแวบๆเดี๋ยวเอาไอ้ชั้นบนก่อนเฮ้ยโอ้ มึงจะอยากดักยิงกันแบบนี้เดี๋ยวกดเฮดเพิ่มเลือดโอ้โห นี่มันศึกวันแค้นชัดๆโอ้โหถือว่าเป็น คลิปที่แอคชั่นมากๆคลิปหนึ่งเลยนะฮะเนี่ย เอ้ยโอ้โหแป๊บสิแป๊บไอ้ ปาระเบิดนะมึงตายไปก่อน นะฮะ นี่แน่รู้ว่าเอาปะล่ะวัดปะล่ะ วัดดิวัดดิวัดปะล่ะโอ้วัดทำไมไม่ตายวะอึดจัง โอเคตายยังตายแล้วดีมาก ไอ้อุ้ยตุดหมึกนี่แน่ อันนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ยมีอะไรให้เก็บเปล่าของไม่มีนะฮะ ไม่เห็นหรือไม่มีอาจจะมีหรือไม่เห็น Do not trust the girl นะอย่าเชื่อใจผู้หญิงอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันใครเป็นคนเขียนไว้เอาแหลกๆเกิดอาการแหลกๆอีกแล้ว ออกทางนี้หรือออกทางไหนออกทางนี้หรือเปล่าเช็คอ๋อนี่มันชั้น2ไม่เกี่ยวโอ้อะไรเนี่ยทำไมมัน ร้อนปืนร้อนนะฮะ เกม save อีกแล้ว ยิงโอ้โหกระจุยฮะ แหมมีวันแค้นสักอย่างยิงมันสุดๆอยู่แล้ว เก็บครับ อ๋ออัปเกรดดีมากฮะ พูดสิจ๊ะ วีดรู้จักวีดไหมวีดวีดลูกข่าง อะไรข้างหลังเก้าอี้ อ๋อเดินตามทางอย่างเดียวเลยนะครับ เกม save Do not turn your system เปิดประตู
Kill them.
เฮ้ยโอ้โหนี่มันจะเหมือนหนังแอคชั่น คิดได้ไงผมต้องเอาวันแค้นยิงไอ้พวกเนี้ย แต่เป็น slow อ่ะ โอเค ช่วยได้แล้วนะ โอเคนะ โอ้ ช่วย
Just in time.
โอ้โห
Untie me quickly.
นี่ยังกับข้อ3เลยนะฮะ Modern Warfare 3 โอ
Untie me, Renko.
เคมาด้านหลังนะฮะ
Then we can go.
กด R นะครับ เพื่อ เอาไม่ใช่ กด เอ้า
If you untie me, we can get moving.
เอาวัน แคนมาก่อน โอเค แล้วผมจะช่วยผู้หญิงยังไงเนี่ย กด R นะ เพื่อปลดปล่อย โอเค ตัดเชือกออกไป
Now let's get to the docks and find that bomb.
ให้ตายสิ คิดได้ไงอ่ะ เอาวันแคนแล้วแบบ สโลว์แล้วแบบยิงอย่างนั้น เอานี่ดีกว่านะฮะ AR ดีกว่านะครับ สเต็ปนี้ ระยะประมาณนี้ต้อง AR นะฮะ AR 9 นะครับ ปืนคลาสสิกที่เราใช้กันบ่อยๆเนาะ อัปเกรด อัปเกรด เก็บให้หมด อัปเกรดนะฮะ TMD Ammo นะครับ เช็ครอบๆ อันนี้ย้อนได้ แต่ว่าย้อนไปก็เท่านั้น เปิดไม่ได้อีกตู้แถวนี้ อ่ะฮะ โอ้ ต้องมาด้านนี้ อะไรไหลเยิ้มไปหมด เปิดประตูไม่ได้อะ เดี๋ยวกันนะ ต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว อ้าว Objective Complete แล้ว อ้าว
The train is our only transportation out.
เดี๋ยว เอ้า คุณเปิดได้ไงอ่ะ โอ้โห เก่งจัง ผมยังยืนงงอยู่เลย โอเคนะฮะ ออกมาด้านนอก นี่ ด้านนอก ด้านนอก โอ้ นั่นรถไฟปูนๆเนี่ย เราไปรถไฟปูนๆกันต่อ ไป เฮ้ย เสียงคอป เตอร์มา
Let's hurry.
สักครู่ สักครู่ อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออก แป๊บนึง เช็ครอบๆก่อน โอเค นะ สลายไปก่อน เดี๋ยวมีคนมาแล้วจะหนาวกัน อะไรเนี่ย Seeker เติมเลือด กด H ก่อนนะฮะ เพิ่มเลือด แล้วก็กด R โอเค กด R แช่นะครับ เพื่อหยิบ Seeker มา ไหนฮะ โอเค ส่งผู้หญิงขึ้นไป ไป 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 คุณขึ้นไปข้างบนนะครับ อึ๊บ ไปสตาร์ทรถไฟบาร์นี่ซะ นะฮะ เฮ้ย โอ้โห เครื่องบิน คอปเตอร์มานะฮะ เฮ้ย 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 slow บุ้ม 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 โอ้ย ให้ตายสิ เอ้า ให้ตายสิ ต้องวิ่งก่อน โอ้ย เยอะมาก หาที่กำบังก่อนฮะ เจ็บปวด เจ็บปวด ปุ๊บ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  ขา ขา โอ้ย โดนตายไหม slow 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 เล็งขา เล็งขา ให้ตายสิ นะฮะ เฮ้ย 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 เอาเลยไปไหน หมุน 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 เลี้ยว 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 เยโด เลี้ยวกลับมาโดนได้อ่ะ อุ้ย อะไรใครยิงจรวด นี่แน่ ตุ๊ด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  slow เวลาแดกครับ โอ้โห พวกมึง คนแบกจรวดหรือ ชึบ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 ขาขาดตายไปซะ โอเคผมต้องลงไปรับโอ้โห ตุ๊ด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  slow เวลานะฮะ ฟิวปุ้งไข่แตกโอเคมารับผู้หญิงก่อนลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็วอ๋อไม่ใช่เราไม่ใช่ลงเราต้องปีนขึ้นไป ขอบคุณมากที่มารับนะฮะ โอเคเอ้ากำ Seeker ตกหายไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเราก็ใช้ TMD นะฮะชาร์จพลังให้ไอ้เบื้อกนี้ด้วยนะครับ บุ้ม ใช้พลังงานจาก เครื่องไฟฟ้านี่นะฮะทำให้ TMD เรามีพลังงานมากขึ้นแล้วก็ ทำการ ย้อนไอ้พวกนี้นะฮะ ย้อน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 หยิบของที่ต้องใช้นะฮะ หยิบมาสร้างรถไฟใหม่นะฮะโอ้โหย้อนกันเป็นคันรถกันเลยทีเดียวนะจากปกติเราย้อนแค่กล่องเล็กๆนะตอนนี้ย้อนเป็นคันรถกันเลย ประกอบรถไฟใหม่วูดโอ้โหไวมากชีบ มา ในที่สุดนะเราก็ได้ ซ่อมเสร็จแล้วเย้ น่ามีไหลมาต่อเองด้วยไงล่ะบาลานุภาพของ TMD ไงงงอะเด โอเค ไปเทกันเพิ่มเลือด มืดอะมองไม่เห็น โอเคเกม save แล้วนะครับผม เอาแล้วนะฮะตอนนี้ เอ้าเป็นฉาก cutscene เนาะคือคักคือคักนี่รถไฟปูนปูนนะครับ ข้ามสะพาน อุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยไวมากเมื่อกี้ใหญ่ด้วย อุ้ยล่วงเลยนะฮะรถไฟขาดครึ่งนะครับ แววล่วงกันไป อะไรวะเดี๋ยว เดี๋ยวหยิบอาวุธก่อนหยิบอาวุธก่อนอ่ะฮะกด R นะเพื่อหยิบอาวุธนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวดิเมาส์ไปไหนโอเค โอเคนะฮะenter เพื่อ equip แทนลูกซองไป โอเค พอละ อ่ะฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรโอ้กระสุน เพียบเลยนะฮะ เก็บเลือดมาไม่ได้ย้อนเวลาฮะย้อนกล่อง กด R เก็บ ammo ไม่ได้ของเต็มไม่ได้ของเต็ม full ammo แล้วอ่ะฮะ ผมต้องโดดไปฝั่งนู้นหรือ ได้อึ๊บโอเคโดดมาแล้วเฮ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหมาเป็นตัวอุ้ยไอ้รถไฟ เดี๋ยวต้องใช้วันแค่ละดีนะหยิบมาเผื่อ เฮ้ยโอ้ยิงที่ตุ่มยิงที่ตุ่มนี่แน่ โอ้ย alright I'm alright เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนเด็กเด็กนะฮะอ้ายเอ้ยมีมือเล็กอีกมีเคียวแล้วยังมีมือเล็กอีกตุ่มหมึก reload กันเยี่ยมตุ่มแตกแล้วมึงตุ่มแตกมาแลกตุ่มดีเฮ้ยมีหลังหัวอีกพ่อคุณ เราก็ถล่มไปนะฮะยิง โอเค รอจังหวะเฮ้ย ยิงตุ่ม ยิงตามจุดอ่อนนะฮะมันเป็น weak spot โอ้ no พยายามจะแดกเราเลย โอเค กด H เพิ่มเลือดก่อนฮะ กด R reload ด้วยจ้าชึบชึบชึบแหกปาก โอ้โห แมงสาบยักษ์ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง เยสเป็ดแตกไปแล้วครับสองข้าง เอาไงจ๊ะ เอาไงจ๊ะน้อง เออล่วงไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เออ เอาเลือดมา เอาไหล เฮ้ย ไหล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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยล่วง เกาะไว้
What the hell just happened?
อึ๊บ โอเค
Before the bridge collapses!
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย deadlock deadlock ก่อน โอ้โห แม่งเอ้ย ผมโดน ไอ้แมลงจิ๋วอะ ไอ้ตายสิเต็มไปหมดเลยอะ เต็มไปหมดเลยแมลงจิ๋วนะฮะ เอามานี่ เอากระสุนมานี่ เออ อึ๊บ ไปหาทางหนีก่อน เออ ค่อยเดิน ค่อยๆเดิน อุ้ย โอ้โห ทะลุมาเลย โอ้ยกหลังคาออกเลยเหรอ คุณมึง ฟีดแล้ว ฟีดแล้ว ตรงไหน ตรงไหนครับ ยิงในปาก ยิงในปากไม่นะ ไม่ยิงในมือ โอเค ปากแตกร่วง เอ้ย เอ้ย ไหล โอ้โห แมงสาบยักษ์นี่แม่งดุมาก ลงไปยัง ลงไปยัง ลงแล้วนะ โอเค ย่อยสลายให้ตรงนี้มันหมดอายุนะฮะ เราจะได้มีทางเดินใหม่ไป โอเค เสียงมันมีบางอย่างปีนขึ้นมา โอเค นะฮะ อึ๊บ อึ๊บ โดดโดด เอาละ มาถึงหัวขบวนแล้วจ้า โอเค ชาร์จ TMD ครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าชาร์จ TMD เข้ามา เฮ้ย มาแล้วมึง เอาไง เอาไง โห deadlock ที่หัวฮะ หยุดการทำงานของสมอง โอ้โห ถ้ากูจะดุขนาดนี้ ทำการยิง deadlock ติดที่หัวนะฮะ แล้วปล่อยไฟฟ้าไปเรื่อยๆนะ ทำให้สมองไม่หยุดทำงาน โอ้โห โหดสัตว์ด้าทำไมเกมแม่งโคตร create อย่างนี้เนี่ย แมลงร่วงไปแล้วนะฮะ โอ้ ในที่สุดเราก็รอดจากรถไฟสายมรณะนี่ละ ในที่สุด เราก็รอด
Good job, Renko.
เราก็รอด จากรถไฟสายมรณะนี่ได้ ในที่สุดเราก็พูดชัดกันแล้วนะครับ โอ้ นะฮะ พูดเร็วๆ เราพูดไม่ชัดกันสักที เอาละ saving do not turn off โอเค โอ้ เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจาก
Dr.
การ
Barisov, do you copy?
จัดการเจ้าบอส
Dr. Barisov, please come in.
ตัวยักษ์นั้นได้นะครับ ฮะ
I'm not sure the signal is even getting through.
เราโทรหาด็อก เตอร์นะครับ ติดต่อไม่ได้เนาะ
We're almost to the docks. According to Dr.
เราใกล้ถึงท่าเรือแล้วนะฮะ
Barisov, the E99 bomb is on a freighter called the Pearl.
ฮะ ไปยัง E99 bomb
Oh, lucky thing the train held together.
Objective Update นะฮะ โอ้
This would have been a long walk.
เฮ้ย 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 มีไอตัวจิ๋วนี่อันตรายละ นะฮะ เบรก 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 เบรก
I'm glad we met, Renko. It has been the most frightening experience of my life.
โอ้โหดูปืนผมสิ ดูขนาดปืนมันซะก่อน
You go ahead and find that freighter.
You go ahead ให้
I'll stay here and keep trying to contact Dr.
ผมนำเหรอฮะ อีกแล้วให้ตายสิ
Barisov.
โอเค
And move fast. Demichev can't be far behind us.
อ่าฮะ ไอในพลบ้านนั่นก็อยู่ด้านหลังเรานะจ๊ะ อึ๊บ กำ กำหนอกำกำ ผมจะหา อุปกรณ์ได้อย่างไร มันต้องเป็นอุปกรณ์สักชิ้นหนึ่งในการเปิดประตูแต่ช่างมันเถอะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย